จะบอกรายการของคุณกีต้าร์เนี่ยรายการแรกเลยว่าสหรัฐจีนรัสเซียมีความเหมือนกันอย่างหนึ่งคือเป็นมหาอำนาจที่มีมหายุทธศาสตร์ แล้วมหายุทธศาสตร์นั้นเนี่ยคือแต่ละประเทศจะต้องไปปักธงสร้างเขตอิทธิพลเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ในดินแดนต่างๆผมอยากจะยกคำทำนายของนิโคลัส สปิกแมนนะครับซึ่งเป็นนักภูมิรัฐศาสตร์อเมริกันเขาเคยพูดถึงดินแดนอันนึงผมชอบมากเลยในเอเชียเนี่ยจะมีทะเล สามสี่ ผืนเนี่ยมาต่อประกบเรียงกันคือทะเลจีนใต้ทะเลจีนตะวันออกทะเลเหลืองผืนน้ำต่างๆที่เชื่อมกันตรงเนี้ยเรียกอย่างลำลองโดยเปรียบเทียบว่าเมดิเตอร์เรเนียนแห่งเอเชีย ถ้าสหรัฐกับญี่ปุ่นเนี่ยอยู่เฉยๆแล้วปล่อยให้จีนสามารถมาควบคุมเมดิเตอร์เรเนียนแห่งเอเชียนะครับมันจะทำให้อำนาจของสหรัฐและพันธมิตรอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเขาเคยเตือนนี้นะครับเตือนเรื่องนี้ไว้เนี่ยเป็นสิบสิบปีมาแล้วแต่ถ้าจีนไปถมเกาะเพิ่มไปสร้างเกาะเพิ่มจีนก็จะสามารถรบทั้งทางเรือและทางบกได้อะดังนั้นเนี่ยรบแบบนาวิกโยธินรบแบบสะเทินน้ำสะเทินบกเนี่ยจีนกำลังพัฒนาสรรพกำลังตรงนี้นะครับอันนั้นการถมเกาะเทียมเนี่ยมันสอดคล้องกับหลักนิยมตรงนี้ด้วยแสดงว่าจีนเนี่ยต้องการครองความเป็นเจ้าอย่าว่าแต่เศรษฐกิจเลยนะครับทางการทหารจีนก็ไม่ทิ้ง สิ่งที่มีเหมือนกันนะครับแล้วก็อยากจะบอกรายการของคุณกีต้าร์เนี่ยรายการแรกเลยว่าผมก็นั่งทำวิจัยอยู่เกี่ยวกับบทบาทจีนสหรัฐแล้วก็รัสเซีย ในภูมิรัฐศาสตร์เอเชียนะครับเออผมผมมีข้อสมมติฐานอย่างนี้ครับผมมีข้อสมมติฐานว่า สหรัฐจีนรัสเซียมีความเหมือนกันอย่างหนึ่งคือ ทั้งสามประเทศเป็นมหาอำนาจที่มีมหายุทธศาสตร์ ถึงระดับสร้างเขตอิทธิพลในแบบมหาภูมิภาคได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออธิบายนิดนึงแป๊บหนึ่งนะครับ สามประเทศเป็นมหาอำนาจก็คือว่าเป็นประเทศที่มีอำนาจมากนะครับเป็นประเทศที่ใหญ่โตมีบทบาทบนเวทีโลกนะครับแม้ว่าพลังอำนาจก็จะเท่ากันหรือแตกต่างกันบ้างนะครับ แต่สามประเทศนี้เขามีมหายุทธศาสตร์มหายุทธศาสตร์ก็คือทุกประเทศเหล่านี้ ล้วนล้วนระดมพลังอำนาจแห่งชาติเพื่อจะให้ประเทศเนี่ยครองความเป็นเจ้าในพื้นที่ยุทธศาสตร์นะครับและรักษาผลประโยชน์ของประเทศในระยะยาวด้วยเออทั่วโลกเนี่ยนะครับมีไม่กี่ประเทศที่มีมหายุทธศาสตร์ใช่ไหมครับประเทศไทยเราไม่มีมหายุทธศาสตร์กัมพูชาไม่มีมหายุทธศาสตร์ญี่ปุ่นก็ยังดีเบตกันเลยว่าเอ๊ะจะมีหรือไม่มีมหายุทธศาสตร์แต่ว่า กรณีของจีนสหรัฐอเมริกาและรัสเซียเป็นประเทศที่มีมหายุทธศาสตร์แล้วมหายุทธศาสตร์นั้นเนี่ยคือแต่ละประเทศจะต้องไปปักธงสร้างเขตอิทธิพลเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ในดินแดนต่างๆแต่สามประเทศมีความพิเศษครับคุณกีตาร์คือเขาไปสร้างผลประโยชน์ถึงขนาดสร้าง Greater Region หรือหน่วยที่เรียกว่ามหาภูมิภาคคือคือขยายความนิดนึงคือเป็นดินแดนที่เป็นเขตอิทธิพลของเขาที่มันใหญ่โตมโหฬารมากอะนะครับ สหรัฐอเมริกาไปสร้างมหายุทธศาสตร์คือไปสร้างอินโดแปซิฟิกซึ่งมันใหญ่กว่าเอเชียแปซิฟิกคือมันจะรวมทั้งมหาสมุทรอินเดียกับแปซิฟิกแล้วสหรัฐก็พูดถึง Free and Open Indo-Pacific คือเดินเรือได้เสรีเลยทั้งท้องน้ำมหาสมุทรอินเดียกับแปซิฟิกก็ไม่ค่อยเห็นมหาอำนาจไหนที่ไปสร้าง area ที่ใหญ่โตมโหฬารเหมือนที่สหรัฐทำนะครับแล้วสหรัฐก็ไปดึงพันธมิตรต่างๆเนี่ยก็เข้ามาร่วมร่วมจอยด้วย <laughs> อะไรทำนองเนี้ยถึงแม้ว่าอินโดแปซิฟิกญี่ปุ่นกับอินเดียจะแอบคิดถึงว่าจะต้องมาร่วมมือกันเพื่อสร้างความร่วมมือญี่ปุ่นคุมมหาสมุทรแปซิฟิกอินเดียคุมมหาสมุทรอินเดียมาเป็นอินโดแปซิฟิกสุดท้ายแล้วเนี่ยสหรัฐอเมริกาโดยโดนัลด์ทรัมป์ยุค หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยก็ take ไอเดียนี้ขึ้นมาแล้วประกาศเป็นนโยบายสำคัญของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ให้อินเดียออสเตรเลียกับญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาร่วมมือกับสหรัฐอะไรทำนองเนี้ยจีนเองมีมหายุทธศาสตร์ที่เรียกว่าอีไตอีลู่หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางหรือ บี อาร์ ไอ อ่ะนะครับเขาสร้างเส้นทางไปเชื่อมยูเรเชียเชื่อมมหาสมุทรอินเดียกับแปซิฟิกได้ใหญ่โตมโหฬารรัสเซียมีมหายุทธศาสตร์คือรัสเซียจะสร้างเขตอิทธิพลในดินแดนที่เรียกว่ายูเรเชียซึ่งคือทวีปยุโรปบวกเอเชียการที่เขาเข้ามารบในยูเครนนะครับสร้างพันธมิตรกับเบลารุสแล้วก็แทรกแซงหรือแม้กระทั่งเคยทำสงครามกับจอร์เจียในเขตเทือกเขาคอเคซัสนะครับไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้คือการอธิบายว่ารัสเซียบุกเข้าไปใน ดินแดน ที่สำคัญของยูเรเชียเพื่อรัสเซียจะเป็นมหาอำนาจใน มหาทวีปยูเรเชีย นะครับก็บอกรายการคุณกีตาร์เป็นที่แรกว่าได้เป็นข้อสังเกตของผมเรื่องมหาอำนาจกับมหายุทธศาสตร์แล้วก็มหาภูมิภาคนะครับ
น่าสนใจมากๆนะคะมหายุทธศาสตร์ของมหาอำนาจที่ขับเคลื่อนในแต่ละจุดนะคะย่อมจะมีผลกับประเทศอื่นๆที่ไปอยู่ภายใต้เขตอิทธิพลอยู่แล้วนะคะทีนี้ถ้าเชื่อมโยงถึงมหายุทธศาสตร์ของทางฝั่งจีนนะคะคือจะอยู่ในภูมิภาคในจุดที่ไทยเนี่ยอาจจะเห็นผลกระทบชัดเจนหน่อยนะคะเท่าที่อาจารย์เห็นมหายุทธศาสตร์ของจีนนะคะซึ่งด้านหนึ่งอยู่แล้วว่าการขยายอิทธิพลเนี่ยก็อาจจะไปกระทบกับมหาอำนาจยักษ์ใหญ่อย่างอเมริกานะคะมันจะมีผลอย่างไรในการเปลี่ยนแปลง landscape ทาง geopolitics ในภูมิภาคเราหรือเปล่าคะ เรื่องของไต้หวันกระทบหรือเปล่านั่นคือส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์เขาไหมหรือว่ากระทั่งในพื้นที่ของทะเลจีนใต้และโยงมาถึงที่บ้านเรานะคะความขัดแย้งที่เราเองก็กำลังมีกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะเราลงนามสันติภาพไปแล้วนะคะเพียงแต่ว่าก็ยังมีเหตุที่เป็นเหตุกระทบกระทั่งนะคะเหล่านี้เนี่ยมีความเชื่อมโยงกันยังไงคะอาจารย์
โอ้อันนี้ คำถามน่าสนใจมากๆนะครับคือ ผมผมอยากจะยก ยกคำทำนายของ นิโคลัส สปิกแมนนะครับซึ่งเป็นนักภูมิรัฐศาสตร์อเมริกัน เป็นเจ้าของทฤษฎีริมแลนด์หรือดินแดนริมขอบว่าหมายถึงว่า ถ้าใครได้ครองพื้นที่ประเทศต่างๆที่มันอยู่ริมทะเลคุมแนวชายฝั่งเนี่ย ก็จะมีโอกาสได้เป็นเจ้าโลกได้นะถ้าประเทศที่มีความสามารถทำแบบนั้นได้นะครับซึ่งสหรัฐอเมริกาก็ก็นำหลักคิดตรงนี้เข้ามาปรับใช้ในการขยายระบบพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ชายทะเลแล้วเข้าไปปิดล้อมกับโซเวียตจนสหรัฐก็มีพลังเหนือโซเวียตได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่สปิกแมนเนี่ยได้พูดถึงเนี่ยเขาทำนายประมาณราวๆต้นทศวรรษหนึ่งเก้าสี่ศูนย์ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเขาเคยพูดถึงดินแดนอันนึงผมชอบมากเลยเขาเรียกว่าในเอเชียเนี่ย จะมี ทะเล สามสี่ผืนเนี่ยมาต่อประกบเรียงกันคือทะเลจีนใต้ทะเลจีนตะวันออกทะเลเหลือง ใช่ไหมครับทะเลพวกนี้มันเป็นมันเป็นทะเลชายฝั่งคือมันเป็นทะเลที่ไม่ไกลจากชายฝั่งที่มันมีศูนย์เศรษฐกิจศูนย์ประชากร ที่มากนะครับเช่นเช่นโซลเช่นปักกิ่งเช่นเซี่ยงไฮ้อะไรทำนองนี้ฮ่องกงอะไรทำนองนี้ มะนิลาอะไรทำนองนี้ใช่ไหมครับเอ่อเขาบอกว่า ผืนน้ำต่างๆที่เชื่อมกันตรงนี้ เรียกอย่างลำลองโดยเปรียบเทียบว่า เมดิเตอร์เรเนียนแห่งเอเชีย คือเขาบอกว่าเฮ้ยมันเป็นคล้ายๆทะเลเมดิเตอร์เรเนียนในยุโรปกับแอฟริกาที่มันอยู่ใกล้ชายฝั่งของทวีปหรือประเทศต่างๆแล้วมันทำมาค้าขายกันข้ามทะเลแต่ขณะเดียวกันก็มีการสร้างสมแสนยานุภาพของรัฐมหาอำนาจในการคุมเส้นทางทางทะเลอะไรด้วยเนี่ยนะครับไอไอทะเลจีนใต้บวกกับจีนตะวันออกทะเลญี่ปุ่นทะเลเหลืองเนี่ยเป็นสิ่งที่เปรียบเทียบได้ว่าเป็น เอเชียอ่า The Asiatic Mediterranean นะครับน่าสนใจมากนะครับแล้วเขาเคยเตือนน่ะสปิกแมนเคยเตือนว่า ถ้าสหรัฐกับญี่ปุ่นเนี่ยอยู่เฉยๆแล้วปล่อยให้จีนสามารถมาควบคุมเอเชียติกแห่งเมดิไอเมดิเตอร์เรเนียนแห่งเอเชียนะครับมันจะทำให้อำนาจของสหรัฐและพันธมิตรอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเขาเคยเตือนนี้ นะครับเตือนเรื่องนี้ไว้เนี่ยเป็นสิบสิบปีมาแล้วใช่ไหมครับแล้วมาวันนี้คำเตือนน่าจะเป็นจริงเพราะว่าประเทศจีนได้ขยายอำนาจเข้ามาที่เมดิเตอร์เรเนียนแห่งเอเชียจีนพยายามจะเข้ามามีบทบาทในคาบสมุทรเกาหลีตรงทะเลเหลืองเอ่อจีนก็ปะทะกับญี่ปุ่นนะครับใน ในเรื่องของเขตแดนทางทะเลใช่ไหมครับเกาะเต็งอยู่อะไรเนี่ยนะครับเซนกากุนะครับที่ที่เขตทะเลจีนตะวันออกหรือทะเลญี่ปุ่นแล้วก็จีนเข้ามาแผ่อำนาจในทะเลจีนใต้ใครๆก็รู้กันดีใช่ไหมครับสแปรตลีย์พาราเซล แข่งขันต่อสู้กับฟิลิปปินส์ กับเวียดนามจีนพยายามจะสร้างเกาะเทียมถมทะเล แล้วจีนก็ คิดถึงขนาดการ การยกระดับการทำสงครามสะเทินน้ำสะเทินบกในทะเลจีนใต้อะซึ่งไม่มีมหาอำนาจที่ไหนเขาเขาคิดกันเหมือนกันนะครับแต่จีนคิดเพราะว่า คุณกีต้าลองนึกนึกภาพว่าท้องทะเลจีนใต้ มันก็เป็นทะเลที่ ประชิดฟิลิปปินส์ประชิดเวียดนามมีเกาะแก่งอยู่แต่ถ้าจีนไปถมเกาะเพิ่มไปสร้างเกาะเพิ่ม จีนก็จะสามารถรบทั้งทางเรือและทางบกได้อะใช่ไหมครับมันก็คือว่าเฮ้ยเอาทหารบก เอากองทัพบกเข้าไปอยู่ในเกาะแก่งต่างๆแล้วก็ก็มีเรือลำเลียงพลเนี่ยแบบสะเทินน้ำสะเทินบกเนี่ยนะครับเข้าไปที่อีกเกาะหนึ่งดังนั้นเนี่ยรบแบบนาวิกโยธินรบแบบสะเทินน้ำสะเทินบกเนี่ยจีนกำลังพัฒนาสรรพกำลังตรงนี้นะครับอันนั้นการถมเกาะเทียมเนี่ยมันสอดคล้องกับหลักนิยมตรงนี้ด้วยแสดงว่าจีนเนี่ยต้องการครองความเป็นเจ้าอย่าว่าแต่เศรษฐกิจเลยนะครับทางการทหารจีนก็ไม่ทิ้งจีนก็เลยคิดเรื่องการรบแบบสะเทินน้ำสะเทินบกในใน South China Sea แล้วถ้าเราเอา South China Sea ไปต่อเรียงกับอิทธิพลจีนตะกี้คุณกีต้าพูดถึงช่องแคบไต้หวันช่องแคบไต้หวันก็เป็นส่วนหนึ่งของทะเลจีนตะวันออกนะครับซึ่งณวันนี้จีนล้อมแต่ยังไม่รบนะครับก็คือว่าจีนล้อมกำลังผ่านการซ้อมรบ ทำให้ไต้หวันถูกโอบล้อมทุกทิศทางแต่จีนยังไม่รบจริงใช่ไหมครับในการยกพลขึ้นบกจริงๆแต่จีนคงเตรียมการอะไรบางอย่างมันก็ทำให้เห็นว่าจีนเนี่ยก็ต้องการครองความเป็นเจ้าเหนือทะเลจีนตะวันออกด้วยนะครับไอ้สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันคือเมดิเตอร์เรเนียนแห่งเอเชีย นะครับซึ่งซึ่งซึ่งมันเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากตามตามขนบของของวิชา geopolitics ซึ่งจีนกำลังทำสิ่งนี้อยู่วันนี้ก็ต้องมาจับตาดูครับคุณกีต้าว่าโดนัลด์ทรัมป์ นะครับสหรัฐอเมริกาภายใต้มหายุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกจะเข้ามาต่อสู้กับจีนได้ดีแค่ไหนนะครับแต่ว่าณวันนี้ทรัมป์เริ่มใส่ใจกิจการอินโดแปซิฟิกมากขึ้นเพราะทรัมป์เป็นคนสร้างอินโดแปซิฟิก concept ของสหรัฐขึ้นมาเองในช่วงทรัมป์ หนึ่งจุดศูนย์ มาวันนี้ทรัมป์ สองจุดศูนย์ ตอนแรกคนจะบอกว่าทรัมป์สนใจอยู่แต่ America First ในประเทศสหรัฐอเมริกาและในทวีปอเมริกาเหนือแต่เอาเข้าจริงทรัมป์เล็งมาที่อินโดแปซิฟิกและถ้าทรัมป์ต้องการจะต่อสู้กับจีนในอินโดแปซิฟิกทรัมป์ต้องมาที่นี่นะครับแล้วแกนกลางสำคัญในการต่อสู้เนี้ยมันจะต้องเริ่มที่พื้นที่สำคัญอันหนึ่งนะครับซึ่งเป็นจุดตัดระหว่างมหาสมุทรอินเดียกับแปซิฟิกคืออาเซียนคือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ที่มีพม่ามีไทยมีกัมพูชามีเวียดนามเนี่ยแหละครับ
ถ้าเห็นถึงยุทธศาสตร์ของมหาอำนาจเดินเกมลักษณะนี้แล้วนะคะอาจารย์คะคือแสดงว่าจุดที่เป็นจุดยุทธศาสตร์เนี่ยมันจะอยู่ในพื้นที่ใกล้บ้านเรานะคะล้อมรอบบ้านเรานะคะวันนี้ไทยก็เป็นฮอตสปอตขึ้นมาแล้วนะคะจากเคสของเรากับกัมพูชาที่คุณทรัมป์แล้วก็ทางจีนเองก็กำลังจับตานะคะเราก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เขาพูดคุยกันใน summit ด้วยซ้ำไปนะคะอาจารย์คะยุทธศาสตร์ของเราภายใต้มหายุทธศาสตร์ของทั้งมหาอำนาจสหรัฐจีนเนี่ยนะคะหลังจากนี้เราควรจะเดินอย่างไรคะอาจารย์
เออผม ผมผมผมคิดอย่างนี้นะครับผมคิดว่า เราเองจะต้องมีวิสัยทัศน์ทางภูมิรัฐศาสตร์ เพื่อวาง position ของเราให้มันโดดเด่นขึ้น คือคือคนกำลังพูดกันเยอะนะครับคุณกีตาร์ก็ทราบดีว่า มีการถกเถียงกันว่านโยบายต่างประเทศไทยเราจะเลือกข้างจีนหรืออยู่ข้างสหรัฐหรือเราจะถ่วงดุลอำนาจไปแบบนี้ ผมก็คิดว่า ก็ก็ดีเบตกันไปนะครับว่าเอ้ยถ้าเรายังไม่เลือกข้างเราก็รักษาสมดุลระหว่างจีนกับสหรัฐตามผลประโยชน์ของเราอันนั้นนั้นก็ก็ว่ากันอย่างนั้นก็ได้ แต่หลักคิดแบบนี้มัน ถ้าวิจารณ์อย่างตรงไปตรงมาเลยคือมันช่วยให้เราปรับตัวกับมหาอำนาจแต่ว่าไม่ช่วยให้ประเทศไทยของเรามีอำนาจได้ด้วยขาของตัวเราเอง นะครับพลังอำนาจมันจะต้องออกมาจากทรัพยากรหลายๆมิติของประเทศไทยแล้วเราสำแดงพลังออกมาให้นานาชาติเห็น นะครับเรายังไม่มีตรงนี้อย่างเด่นชัดเราก็ไปพูดถึงการปรับตัวกับจีนสหรัฐเฉยๆแต่ว่ามันมันเป็นการปรับตัวเฉยๆมันมันไม่ได้เป็นการสื่อว่าเราจะต้องมีอำนาจด้วยตัวของเราเองใช่ไหมครับแต่ว่าการมีอำนาจด้วยตัวของเราเองเนี่ยมันก็ทำได้หลายแบบ เอาเฉพาะสั้นๆก่อนแล้วกันก็คือการที่ ฝั่งรัฐบาลไทยเนี่ยพยายามจะคิด vision ในเชิง geopolitics แล้วประกาศ position ของเราว่าเราเป็นอะไรที่มันมีความน่าสนใจแค่ไหนนะครับท่ามกลางการแข่งขันของมหาอำนาจนะเช่นถ้าประเทศไทยรู้จักที่จะประกาศไปให้ชัดๆเลยว่า เราเป็น crossroad หรือเราเป็นจุดตัด นะครับระหว่าง บี อาร์ ไอ ของจีนกับ Indo-Pacific ของสหรัฐแล้วก็พันธมิตร และเราก็เป็น เป็นจุดตัดของระบบโลจิสติกส์ นะครับในการค้าขายบริการต่างๆที่สำคัญในในเวทีอาเซียนหรือแม้กระทั่งในเอเชียทั้งทางบกและทางทะเล นะครับและเราก็ประกาศเพิ่มว่านอกจากการเป็น crossroad แล้วซึ่งเป็นจุดตัดเราสามารถเป็น connector ได้นะครับคือเป็นตัวเชื่อมต่อประสานเพราะว่าที่ตั้งของประเทศไทยเนี่ยคุมทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พื้นทวีปกับพื้นสมุทรแล้วก็คุมทั้งมหาสมุทรอินเดียกับมหาสมุทรแปซิฟิกซึ่งสองมหาสมุทรเนี่ย นะครับหมายถึงอันดามันกับอ่าวไทย ใช่ไหมครับนั่นแสดงว่าอินโดแปซิฟิกอยู่ในมือของประเทศไทยด้วย นะครับและสิ่งเหล่านี้ถ้าเราเราเราแค่ประกาศว่าเราเรามีความสามารถมีศักยภาพที่จะเป็นทั้ง crossroad และ connector นะครับคือเป็นทั้งจุดตัดและตัวเชื่อมของสถาปัตยกรรมความมั่นคงที่หลากหลายในภูมิภาคทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องผ่านบทบาทของไทยไทยจะต้องเป็นสปอตไลท์คุณจะพูดถึงการเชื่อมระหว่างอาเซียนบกอาเซียนทะเล บี อาร์ ไอ Indo-Pacific คุณต้องคุยกับไทยใช่ไหมครับเพราะว่าไทยมีภูมิรัฐศาสตร์ที่เชื่อมต่อตรงนี้ได้หมดนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าว่าแค่ผู้นำเราประกาศนโยบายหรือแผนวิสัยทัศน์แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยผมก็คิดว่าเราจะเป็นสปอตไลท์เราเริ่มคืนจอเรดาร์ในระบบโลกมากขึ้นนะครับจากการทำหน้าที่ ของทางกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์หรือแม้กระทั่งบทบาทของท่านนายกอนุทินก็เป็นที่รับได้นะว่าว่าท่านก็ทำหน้าที่ได้ได้โอเคสอบผ่านเลยในในกิจการกิจกรรมทางการทูตในต่างประเทศนะครับแต่ว่าถ้ารัฐไทยมีการ empower เรื่องของ vision พวกนี้ขึ้นมาเนี่ยผมผมแล้วก็พอ ไฮไลท์ตัวนี้ขึ้นมาแล้วมหาอำนาจสนใจเรา มากขึ้นนะครับแล้วสนใจในลักษณะที่ เราสามารถจะเป็น connector หรือตัวเชื่อมประสานได้เนี่ยอำนาจต่อรองเราจะดีขึ้นไม่ใช่ว่าสนใจอย่างสนใจในทำเลเราอย่างเดียวแต่เราเราไม่มี positioning ของเราที่ชัดเจนน่ะเราก็จะเสียเปรียบแต่ถ้าเรามี positioning ของเราที่ชัดเจนเนี่ยสนใจเราด้วยแล้วเราสามารถเป็น connector ได้ด้วยเนี่ยเราจะเด่นเพราะทุกคนจะวิ่งเข้าหาแล้วแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กับไทยนะครับ